สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับ ได้ออกมายืนยันว่าไม่สามารถที่จะไปชี้นำลูกสาวตัวเองก็คือแพทองธารชินวัตรเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองได้ แต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ทราบละครับ ที่แน่ๆเนี่ยแนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าดีแต่พูดแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจ จับคำพูดโทนี่ชี้นำลูกสาวไม่ได้แล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม ฉะอย่าทำพรรคเป็นบริษัทย่อย เนื้อหาใจความนี่เริ่มที่เพจ Facebook ของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีนะครับ คุณหมอได้โพสต์ข้อความเอาไว้วิพากษ์วิจารณ์กรณีที่นายทักษิณชินวัตรเนี่ยบอกว่าไม่สามารถที่จะชี้นำแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย เนื้อหาใจความเนี่ย คุณหมอบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า คนอย่างนายทักษิณเนี่ย นึกอยากจะพูดอะไรก็ได้ ถ้าเกิดอุ๊งอิ๊ง ไม่ใช่ลูกสาวนายทักษิณ พรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเขาจะยอมให้หัวหน้าพรรคเนี่ยมายืนโค้งคำนับเลยครับ สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับ นายทักษิณจะต้องช่วยสร้างระบอบประชาธิปไตยนั่นก็คือให้พรรคการเมืองเนี่ยเป็นระบบพรรคจริงๆ ไม่ใช่เป็นบริษัทย่อยของครอบครัวและที่สำคัญคือต้องเคารพกฎหมายอย่างเท่าเทียมด้วยนะครับ ทั้งคนจนและก็คนรวย ทำตัวให้เป็นแบบอย่างสิครับ ยอมรับว่าศาลตัดสินว่าตนเองเนี่ยทุจริตอย่าให้ใครเขาว่าดีแต่พูดนะครับ